ประจวบเร่งแก้วิกฤตนมล้นตลาดหลังรัฐบาลไทย MOU นำเข้านมต่างประเทศภาษี 0% ค่ะ วันที่ 20 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายศินาธร โอเอี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในการประชุมหารือร่วมกับผู้บริหารสหกรณ์โคนม 6 แห่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อแก้ปัญหานมโคล้นตลาด หลังสหกรณ์ได้รับผลกระทบจากข้อตกลงเปิดการค้าเสรี ไทยออสเตรเลียและไทยนิวซีแลนด์ โดยประเทศไทยได้ลดภาษีเป็น 0% สำหรับการนำเข้าน้ำนมดิบ นมผงขาดมันเนย และเครื่องดื่มประเภทนม นม UHT จากต่างประเทศ มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นมา โดยมีนายสัตวแพทย์จามรศักดินันท์ ปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประยูร พะมะ สหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารสหกรณ์โคนมทั้ง 6 แห่ง ประกอบด้วยโคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่ โคนมไทยเดนมาร์กประจวบคีรีขันธ์ โคนมกุยบุรี โคนมไทยเดนมาร์กอ่าวน้อย โคนมไทยเดนมาร์กบ้านเนินดินแดง โคนมบางสะพาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือ ทั้งนี้สืบเนื่องจากขณะที่สหกรณ์โคนมในประเทศไทยได้รับผลกระทบจากข้อตกลงเปิดการค้าเสรี ไทยออสเตรเลียและไทยนิวซีแลนด์ ซึ่งมีผลเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นมา โดยเฉพาะสหกรณ์โคนมในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเกิดปัญหานมล้นตลาดเฉลี่ยวันละ 20 ตัน หลังจากประเทศไทยลดภาษีเป็น 0% สำหรับการนำเข้าน้ำนมดิบ นมผงขาดมันเนย และเครื่องดื่มประเภทนม นม UHT จากออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ทำให้ผู้ประกอบการหลายแห่งหันไปใช้นมผงมาเป็นส่วนผสมผลิตภัณฑ์ต่างๆ เนื่องจากทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำ จึงส่งผลทำให้สินค้านมจากต่างประเทศไหลเข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และจะกระทบต่ออุตสาหกรรมนมในประเทศไทย อีกทั้งยังประสบปัญหาการบริหารจัดการน้ำนมส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ และประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน เนื่องจากไม่ได้รับชำระค่าน้ำนมจากลูกหนี้ นายสัตวแพทย์จามรศักดินันท์ ปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีปริมาณการเลี้ยงโคนมมากเป็นอันดับ 6 ของประเทศ ซึ่งน้ำนมที่ผลิตได้ประมาณ 190 ตันต่อวัน ซึ่งหลังจากมีการเปิดภาษีนำเข้านมผง 0% โดยรัฐบาลได้มีการทำสัญญา FTA กับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ทำให้ขณะนี้พื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดสภาวะนมล้นตลาดจำนวน 15-20 ตันต่อวัน ส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบจากนมนำเข้า เนื่องจากบริษัทต่างๆ เคยใช้น้ำนมดิบมาผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ หันไปใช้นมผงที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ เนื่องจากมีต้นทุนที่ถูกกว่า โดยแนวทางการแก้ปัญหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องไปดำเนินการออกมาตรการให้ผู้ประกอบการบริษัทผู้ผลิตต่างๆ ใช้น้ำนมดิบเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ร่วมด้วย มิฉะนั้นจะเกิดสภาวะนมล้นตลาดมากกว่าเดิม และจะหาที่ขายไม่ได้ จึงอยากฝากไปถึงประชาชนทั่วไปให้หันมาช่วยการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำนมดิบในการผลิต และให้เกษตรกรหันมาใช้น้ำนมดิบของตนเอง เลี้ยงลูกวัวแทนการใช้นมผง รวมไปถึงการคัดทิ้งวัวที่ให้ผลผลิตน้ำนมไม่ดีออก ก็จะช่วยแก้ปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดได้ระดับหนึ่ง นายสุทัศน์ ทรศัพท์ อายุ 67 ปี เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมชาวอำเภอสามร้อยยอดเปิดเผยว่า ปัจจุบันตนเลี้ยงโคนมรายได้เหลือน้อยมาก หลังจากหักต้นทุนแล้ว เนื่องจากต้นทุนในปัจจุบันมีราคาสูงมากกว่าเมื่อก่อน ในอดีตราคานมถูกกว่านี้ แต่ต้นทุนก็จะถูกกว่าในปัจจุบันเยอะมาก ทุกวันนี้ต้นทุนการเลี้ยงวัวมีราคาสูง ไม่ว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะ แร่ธาตุและอาหารต่างๆ ทุกอย่างแพงมาก ปัจจุบันนี้เหมือนทนอยู่ทนเลี้ยงไปแบบวันๆ แบบกระท่อนกระแท่นคาดหวังอะไรไม่ได้ โดยมีความคาดหวังว่าวันข้างหน้าในอนาคตจะดีขึ้น ถ้าหากรัฐไม่เข้ามาช่วยเหลือ การเงินก็จะสะดุด นายยอดชาย รัตนพงษ์ อายุ 50 ปี ประธานสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ขณะนี้นมราคากลางอยู่ที่ 21.25 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งต้นทุนในการเลี้ยงวัวนมแต่ละตัวอยู่ที่ 220 บาทต่อตัวต่อวัน และน้ำนมที่ได้อยู่ที่ตัวละ 270 กว่าบาท ซึ่งถ้าหากราคานี้เกษตรกรยังพออยู่ได้ แต่ถ้าอนาคตราคานมต่ำกว่านี้เกษตรกรจะอยู่ไม่ได้ ในปัจจุบันมีแค่ค่าอาหารที่ลดลงอย่างเดียว แต่อย่างอื่นไม่ได้ลดลงเลย เช่นค่าน้ำมัน ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นต้น ซึ่งผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้สูงมาก